สวัสดีครับ ผมนายวราวุฒิสุภาสร หัวหน้างานปกครอง ว่าด้วยระเบียบ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาล เครื่องแบบและการแต่งกายนักเรียนนักศึกษา เพื่อให้การแต่งกายของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาล เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสม กับสภาพการเรียนการสอน และสอดคล้องกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาพุทธศักราช 2564 สำหรับนักเรียนนักศึกษาปวช ชายนะครับ แบบเสื้อเชิ้ตคอตั้ง ผ้าขาว เกลี้ยงแขนสั้น เพียงข้อศอกผ่าอกตลอดติดกับด้วยกระดุมด้านนอก นะครับ กางเกงนะครับ ขายาวแบบสากลทรงสุภาพ สีกรมท่า เนื้อเกลี้ยง ขนาดพอดีกับรูปทรงไม่รัดรูป ไม่หลวมจนเกินไป เข็มขัดนะครับ ให้ใช้ตามแบบวิทยาลัยกำหนด รองเท้า ผ้าใบสีดำสนิทหุ้มส้น มีเชือกผูก ทรงสุภาพไม่มีลวดลายใดๆ เมื่อสวมต้องผูกเชือกให้เรียบร้อย ถุงเท้า ใช้ถุงเท้ายาวสีดำ ไม่มีลวดลายใดๆ เมื่อสวมถุงเท้าไม่ต้องพับ ต้องทำการสวมประกอบกับรองเท้าตลอดไป ทรงผม ไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้ ตีนผมเกลี้ยง ข้างบนกลางศีรษะ ตามความเหมาะสม แต่ ห้ามย้อมเปลี่ยนสีผมจากสีดำเป็นสีอื่น และตกแต่งเพื่อจัด ดัดแปลงจนผิดไปจากปกติ เนคไท เป็นเนคไทตามวิทยาลัยกำหนด พร้อมประกอบเสื้อแขนสั้นสีขาวของนักเรียนนักศึกษา ตามปกติ สำหรับนักเรียน หญิงปวช แบบเสื้อเชิ้ตคอตั้ง ผ้าขาวเกลี้ยงไม่บางจนเกินไปแขนสั้น เพียงข้อศอกผ่าอกตลอดกระโปรง ให้ใช้กระโปรงสีกรมท่า ผ้าเนื้อเกลี้ยง ไม่บางไม่มัน เป็นจีบทวิตความยาวของกระโปรงคลุมเข่าตามที่วิทยาลัยกำหนดรองเท้าใช้รองเท้าหนังไม่กัดมัน เป็นคัชชู หุ้มส้นปิด หลังเท้าหุ้มปลายเท้าไม่มีเชือกผูกไม่สูงเกิน2นิ้ว บางไม่เกิน1นิ้วไม่มีลวดลายใดๆและเวลาสวม ไม่ต้องสวมถุงเท้าเข็มขัดให้ใช้ตามแบบที่วิทยาลัยกำหนด ลายเข็มขัดเป็นหนังไม่กลับ สีดำ หัวทำด้วยโลหะมีเครื่องหมาย วิทยาลัย ส่วนทรงผมนะครับ จะให้ไว้ทรงตามแบบนักเรียนนักศึกษาหญิงทั่วไป ห้าม ตัดหรือแต่ง ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมกับสภาพการเป็นนักเรียนนักศึกษา ห้าม ตัดแบบทรง ของชายเลียนแบบทรงผมชาย อันเป็นการบ่งบอก พฤติกรรมเบี่ยงเบนหรือทรงจรแบบผู้ชายทั่วไป ถ้าไว้ผมยาว ให้รวบตีนผมให้เรียบร้อย ห้าม ย้อมสีผมจากสีดำเป็นสีอื่น เครื่องแต่งกายต่อไปเป็นของนักเรียนนักศึกษา ระดับปวส ชาย เสื้อนะครับ แบบเสื้อเชิ้ตคอตั้ง ผ้าขาวเกลี้ยงแขนยาว บ่าอกตลอดเวลาที่แต่งกาย เครื่องหมาย หรือตามที่วิทยาลัยกำหนด กางเกง ขายาวแบบสากลสุภาพ สีดำ เนื้อเกลี้ยง ขนาดพอดีกับรูปทรงไม่รัดรูป ไม่หลวมจนเกินไป ปลายขารอบวง 40-50 เซนติเมตร เข็มขัด ให้ใช้ตามแบบวิทยาลัยกำหนด รองเท้านะครับ ใช้แบบทำด้วยหนัง ขัดมันหรือผ้าใบสีดำ สนิท หุ้มส้นมีเชือกผูก สีดำทรงสุภาพ ไม่มีลวดลายใดๆ เมื่อสวมต้องผูกเชือกให้เรียบร้อย ถุงเท้าใช้ถุงเท้ายาวสีดำไม่มีลวดลายใดๆ เมื่อสวมถุงเท้าไม่ต้องพับ ต้องทำตอนสวมประกอบกับรองเท้าตลอดไป ทรงผมนะครับ ไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ ตีนผมเกลี้ยง ข้างบนตรงกลางศีรษะตามความเหมาะสม ก็ห้ามนะครับ ห้ามเปลี่ยนสีผมจากสีดำเป็นสีอื่น ให้หวีไปทางซ้ายหรือขวาให้เรียบร้อย ส่วนเนคไทนะครับ ตามที่วิทยาลัยกำหนด พร้อมประกอบเสื้อแขนยาวสีขาวของนักเรียนนักศึกษา ส่วนเครื่องแต่งกายของนักเรียนนักศึกษาปวสหญิงนะครับ เสื้อแบบเชิ้ตคอตั้ง แขนยาว ผ้าขาเกลี้ยง ไม่เป็นผ้ามันหรือมีลวดลายใดๆ ผ่าอกตลอดมีกระดุมเป็นโลหะสีขาว ใช้เครื่องหมายที่วิทยาลัยกำหนด กระโปรง ให้ใช้กระโปรงสีดำทรงเอ ผ้าเนื้อเกลี้ยงนะครับ ไม่บาง ไม่มัน ทรงตรงนะครับผ่าหลัง ไม่เกิน8 เซนติเมตร ความยาวของกระโปรงคลุมเข่าตามที่วิทยาลัยกำหนด เข็มขัดนะครับ ให้ใช้ตามแบบที่วิทยาลัยกำหนด ลายเข็มขัดเป็นหนังไม่กลับ สีดำ หัวทำด้วยโลหะมีเครื่องหมายของวิทยาลัย รองเท้านะครับ ให้ใช้รองเท้าหนังไม่กัดมัน เป็นแบบคัตชูหุ้มส้น ปิดหลังเท้า หุ้มปลายเท้าไม่มีเชือกนะครับ ความสูงไม่เกิน2นิ้วนะครับ บางไม่เกิน1นิ้ว และไม่มีลวดลายใดๆ ต้องสวมตลอดเวลา เวลาสวมไม่ต้องสวมถุงเท้า ทรงผมนะครับสำหรับนักศึกษาหญิงปวส จะให้ไว้ทรงผมแบบนักเรียนทั่วไป หรือจะไว้ผมยาวก็ได้ ข้อห้าม ห้ามดัดหรือแต่ง ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมตามสภาพการเป็นนักเรียนนักศึกษา ห้ามดัดแบบทรงของชายเลียนแบบทรงผมชาย อันเป็นการบ่งบอกพฤติกรรมเบี่ยงเบนนะครับ หรือทรงจรแบบผู้ชายทั่วไป ถ้าไว้ผมยาวควรรวบตีนผมให้เรียบร้อย และห้ามย้อมเปลี่ยนสีผมจากสีดำเป็นสีอื่นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ในการเรียนการสอนของวิชาปฏิบัตินะครับระดับปวช ปวส สาขาการบัญชีนะครับ จะมีเสื้อช็อปนะครับ สีฟ้า ส่วนระดับปวส สาขาช่างและสาขาสารสนเทศนะครับ ใช้ช็อปสีน้ำตาล ระดับปวช สาขาช่างและสาขาสารสนเทศนะครับ ใช้สีกรมท่านะครับ งานปกครองก็ขอแนะนำระเบียบการแต่งกายของวิทยาลัยเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในส่วนของสหการร้านค้าวิทยาลัย ได้จัดเตรียมเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาที่ถูกระเบียบตามที่งานปกครองได้กำหนดไว้ ไว้คอยจำหน่ายให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจและต้องการเครื่องแบบที่ถูกต้อง ซึ่งทางร้านมีเครื่องแบบไว้อย่างเพียงพอค่ะ หากมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ Facebook วิทยาลัยค่ะ